ออก กำลังกาย กวนมาดมือ จะยะฮือมีภูมิคุ้มกัน บาโควิด มาติดหมุนวาน เดือดฮ้อนเนืองนาน ทั่วในโลกกว้าง วัคซีนดีมีลืออวดอ้าง จะผาบมวลไวรัส ฉีดเข็มเดียวขัดใจเห่งหัด มากันป้อง ยังดี เข็มสองนาน รอก่อนดีหลี หกติดจะมีภูมิต้านสูงขึ้น หก ติด จะมี ภูมิต้านสูงขึ้น แลนายเฮย